ทำไมเครื่องมือช่างถึงจะต้องเป็นสแตนเลสวันนี้เพชรดนัยจะพามาไขข้อสงสัยกันนะครับ และแน่นอนครับในงานด้านอุตสาหกรรมจะมีการทำงานบางอย่างนะครับที่จะต้องใช้เครื่องมือพิเศษหรือเฉพาะเจาะจงในส่วนของเครื่องมือช่างที่จะใช้ในงานนั้นนะครับนั่นก็เพราะเพื่อให้ได้คุณภาพเพื่อความปลอดภัยของทั้งชิ้นงานและผู้ปฏิบัติงานนั่นเอง โดยเครื่องมือช่างที่เป็นวัสดุสแตนเลสนะครับก็เป็นอีกหนึ่งในเครื่องมือชนิดพิเศษเช่นเดียวกันโดยที่อาศัยคุณสมบัติของสแตนเลสนะครับเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้มากขึ้นโดยที่ยกตัวอย่างเช่นนะครับเครื่องมือช่างประแจ สิบสี่ มิลมีร่องปากกว้างประมาณ สิบสี่ มิลลิเมตรถ้ามันผุหรือว่าเกิดเป็นสนิมร่องจะมีความกว้างของปากเป็น สิบหก มิลทันทีซึ่งนั่นก็มีผลทำให้เกิดความเสียหายนะครับเวลานำไปใช้งานจริงหรือว่าในอุตสาหกรรมอาหารนะครับที่จะต้องคำนึงถึงเรื่องการปนเปื้อนเป็นหลัก คุณสมบัติที่ไม่เกิดสนิมนะครับจึงเป็นคุณสมบัติที่เหมาะในการนำไปใช้งานหรือการซ่อมบำรุงเครื่องจักรในอุตสาหกรรมอาหารได้เป็นอย่างดีนะครับโดยที่เครื่องมือช่างที่เป็นสแตนเลสนะครับส่วนมากจะถูกใช้ในอุตสาหกรรมอากาศยานหรือในไลน์ผลิตโรงงานอาหารและยาโดยเฉพาะส่วนที่จะมีความเสี่ยงที่จะปนเปื้อนสูงในเครื่องจักรที่ผลิตอาหารและเวชภัณฑ์ของยาต่างๆนะครับ หรือการจะนำไปใช้งานในพื้นที่ที่เป็นน้ำทะเลก็อาจจะต้องเลือกใช้เครื่องมือช่างที่เป็นสแตนเลสนะครับเพื่อป้องกันการกรดกร่อนจากกรดเกลือในทะเลที่จะทำให้เครื่องมือธรรมดาที่ไม่ใช่สแตนเลสนะครับเป็นสนิมได้อย่างง่ายดายและนั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมเครื่องมือช่างต้องเป็นวัสดุที่เป็นสแตนเลส แล้วแบรนด์วันนี้ที่พี่ดนัยจะพามาแนะนำนะครับก็ได้แก่แบรนด์บาโก้และทำไมต้องเป็นแบรนด์นี้ล่ะเดี๋ยวพี่ดนัยจะเล่าให้ฟังนะครับเพราะแบรนด์แบรนด์นี้มีประวัติและมีตำนานเกี่ยวกับประแจที่เป็นสแตนเลสมาอย่างยาวนานนะครับบาโคเป็นหนึ่งในเครื่องมือช่างชั้นนำของโลกนะครับที่มีวัสดุเป็นสแตนเลสเรื่องราวของบาโคนะครับได้เริ่มต้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เมื่อมีนักออกแบบชาวสวีเดนชื่อโจฮานปีเตอร์โจฮันสันได้ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมานะครับและได้ออกแบบประแจรุ่นแรกของโลกในการใช้งานโดยที่แบรนด์บาโคนะครับได้ถูกก่อตั้งในปี หนึ่งแปดแปดหก ในประเทศสวีเดนเป็นครั้งแรกเพชรดนัยบอกให้เลยนะครับว่านี่คือบริษัทแรกนะครับที่มีการพัฒนาประแจเลื่อนเป็นครั้งแรกของโลกและมีการจดสิทธิบัตรของตัวเองไว้อย่างมากมายนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็มีระยะเวลาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบ ปีนี้นะครับประแจเลื่อนได้มีการปรับเปลี่ยนเพียงแค่ หก ครั้งเท่านั้นนั่นก็จึงทำให้เรารู้เลยนะครับว่านี่คือผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบและดีเยี่ยมมากแค่ไหน และนั่นก็เพียงพอให้ช่างนะครับ สามารถเลือกแบรนด์ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์สแตนเลสจากบาโก้ได้ โดยที่รวมไปถึงผลิตภัณฑ์อื่นด้วยนะครับ บาโก้ยังเลือกที่ใช้เหล็กของสวีเดน ซึ่งเหล็กของประเทศสวีเดนจะมีความแตกต่างนะครับจากเหล็กประเทศอื่น โดยที่เหล็กของประเทศสวีเดนนะครับจะมีน้ำหนักเบาและมีความทนทานหนาเป็นพิเศษ ซึ่งบรรดาเครื่องมือเหล่านั้นนะครับ ได้กล่าวกันไว้ว่า วัสดุที่นำมาใช้และเหมาะที่สุดกับเหล็กของสวีเดนนั่นก็คือการนำมาทำเป็นคีมตัดนะครับ จะดีที่สุด ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับวันนี้คลิปที่พี่ดนัยพาไปชม อุปกรณ์ที่เป็นสแตนเลสและทำไมเครื่องมือต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นสแตนเลสนะครับ ก็คงจะรู้กันแล้วนะครับ ลูกค้าทุกท่านหรือว่าช่างทุกท่านนะครับ สามารถซื้ออุปกรณ์นี้ได้แล้วนะครับ ที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขาทั่วประเทศ รวมไปถึงร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ แต่เพราะอะไรถึงต้องมาซื้อที่ HARDWAREHOUSE ล่ะ ก็เพราะ HARDWAREHOUSE ของเรานะครับ เข้าใจช่างอย่างมืออาชีพ ขายสินค้าถูกและดี รับรองได้เลยครับว่าเข้ามาที่ HARDWAREHOUSE ไม่ผิดหวังนะครับ มีอุปกรณ์ให้เลือกใช้ เลือกซื้อมากมาย และพี่ดนัยขอฝากแบรนด์บาโคไว้ด้วยนะครับ ว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ที่เครื่องมือช่างหรือว่าช่างควรจะติดไว้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับ พี่ดนัยรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าพี่ดนัยจะพาไปดูอะไรอย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ